เมื่อก่อนเคยคิดเรื่องเรื่องสูตรไม่สูตรเนี่ยแต่จนกระทั่งเจอพี่อาร์ตเข้าไปอ่ะคนไม่คัดอ่ะ
คนไม่ขัดเขา
ก็เลยปล่อยวาง
แม่งของจริงอาร์ตแม่งของจริง
กลับไปทีละสิบไหมฮะ
ทีละสิบอะฮะเนี่ย
แม่งฟ้าไม่มาอีกเกียร์อีกแต่คราวที่แล้วฟ้านี่ไงมาโอ้โหสองเม็ดเลยนี่ไง
อุ้ย มาดิ
มาแบบอั้นๆและต่อไปครับมารอบใหม่อีกรอบหนึ่ง
นี่เท่ากับสามรอบ อุ้ยครบไหมครบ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 
อ่ะครบรอบเรียบร้อยครบครบครบ โอ้ยกดได้ทีด้วยนะสีม่วงมันเกิน
อืม มึงไม่ทยอยกันมาล่ะ
เออ
โอ้โห
นี่ไงครบเรียบร้อย พอคราวที่แล้วอั้นไว้ไง
โอ้โห เฮ้ยมีทรง
แต่อีกรอบหนึ่ง
มีทรงอูฟูไม่เบานี่มีทรงนะเนี่ย
รอบที่แล้วแม่งอั้น
เอาเฮ้ยครบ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 ผมว่าได้แหละ
ไอ้ครบอีกแล้ว สีม่วงมันมันมีกำลังใจกว่าเยอะเลยนะ
มองไป
สีม่วงมันแบบเดี๋ยวมันก็มา
นี่ไง
นี่ไงเรียบร้อย
จบแล้ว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 เฮ้ยสีฟ้ามาอีกเม็ดนึงสีฟ้ามาอีกเม็ดนึง
จบอย่างสวยงาม นะฮะ เต้นขำๆไป โอ้สีฟ้าไม่เป็น
ฟ้ามาอีกเม็ดนึง
ก็ยากกันนะ
ฟ้ามาอีกเม็ดนึงเม็ดนึงนะ เพื่อนๆกันปะโท ไม่ได้
ไม่มา
แม่ มัน มันจุ่มไว้ให้อย่างนี้เนี่ยเนี่ยพอแล้ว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 เอาแค่นี้ก่อนครับ
<laughs> ใจเย็นๆ
ไป นี่ ทองอารามบอกเลยวันนี้เช็คดวงก่อนฮะเช็คดวงก่อน
อันนี้การันตีร้อยแปดนะครับมีไฟลุกเล็กๆขึ้นมานะครับให้อิ่มเอมหัวใจ
ไม่
นะครับอมโกรนะครับร้อยสิบเอ็ด
กายาครับนี่
แวบๆนะใบใบล่างล่างซ้ายนะฮะ
อืม
อันนี้ผมว่าไฟลุกแน่นอนล่างซ้ายเนี่ย ไปไฟแน่นอนอยู่แล้วอันนี้ไฟลุกโชน
แล้วความรวยมาแล้ว โคเชีย
โคเอเชียซี
โมดิตโมดิต
เอ็มโมดิต
โมดิต
อันนี้ต้องโมดิตโมดิตบวกห้าต้องเยอะ
บวกห้า
เฮ้ยเยอะนะร้อยสิบหกแสนห้า
แสนห้า เอาดีเอาดี
เยอะนะ
เอาดี
ขายออกหรือเปล่าไม่รู้แต่เยอะ
ไปดิ
เฮ้ยสามถึงแปด
สามแปดไงเผื่อมันแบบ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบแปดเหมือนกันนะ
เผื่อมัน เผื่อมันลั่นออกมาไม่แน่เอาดิ
แต่ไม่แน่นะสามแปดได้อยู่
อุ้ยไม่ให้เข้าอุโมงค์
เอาเชีย ซาราเบีย
สลาเบีย
นี่ซาราเบียนี่คือคนที่จะยิงแมนยูกันก่อนนะ
โอ้โหนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
สเปนกองหน้า
เฮ้ย
ปีกขวาเปโดเปโดเปโดแปดเปโดแปดเป
นาบาทโอ้
เฮซุ เฮซุนาบัต
จางมากไปเลยฮะ โอ้โหจางมากไปเลยฮะ โอ้โห
ไฟไม่ขึ้นถือว่าไม่มีบุญวาสนาต่อกันนะฮะ
นี่ ดับไปพร้อมทูบซะ
<laughs>
เอ็มโช
กระจอกสิ้นดีพี่โชว์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ไป เฮ้ยพี่โชน ไปเลยจ้า
ไฟหน่อยไฟหน่อยโอ้โหไม่ได้เลยว่ะ
โอ้โห ลาฟินยา
เป็นยาก
มันแทรกอยู่
แต่ว่ามีที เอส
แล้ว ที เอส
เฮ้ยมาดริดมาดริด
ทีเอส บวกแปดอ่ะมันจะเป็นไปได้ไง
มาดริดไงมาดริดไง
เฮ้ย
มาดริดไง
ไม่ใช่ วะแอล
L L
แอล โอ้โห
หมูฮะ อารัมบัตใครวะ
ใครวะ อัมราบาโอ้ยไม่แปดซะหน่อยเท่ๆ
อารัมบัตจริงๆด้วย
เผื่อมาไหมเผื่อมาแมนยูเท่ๆชิ้นนี้มีประเด็น
จ่ายมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ คราวที่แล้วคุณได้ ที เอส มาแล้วนะถึงแค่ไม่แปดเฉย
ชิ้นนี้มีประเด็นครับ มีประเด็นหรือเปล่านั่นไฟมาแล้วอุ้ยมัน
โอ้ย บี ที บี
เฮ้ย
ฝรั่งเศสกองหน้า
ซี เอ็ม ว่ะ
ปอกบาปอกบาปอกบาได้อยู่ ปอกปอกบาแปดไอ้เชี่ยเอ้ย
บอกบาเจ็ดเชีย โอ้โห
เหนื่อยแต่ไม่รู้จะบอกใครเหนื่อยแต่ไม่รู้ต้องทำอย่างไร จากที่เคยไว้ก็หมดแรงแล้ว
เฮียทำไมแบบไม่แปดอะทีวะ
แม่ เอ้ยเหลือประมาณเก้าใบท้ายครับมาต้องได้มั้งแหละ
ต้องมีแล้ว
ไฟมาละ
บวกข่าวยี่สิบสองครับสวิตครับ
ใครวะ
ซี ดี เอ็ม ครับ ไม่รู้ครับ
ซาคาเลีย
ซัคคาเรีย แน่นอนครับเด็กเชลซีนั่นเองนะฮะ
นั่นแหละครับเต็มทีมไปหมด
ซึ่งหนึ่งร้อยสิบหกบวกแปดนี่แสนหนึ่งถือว่าแพง
แพงอะสิพี่
นะฮะ ลองไปขายดูนะครับผมว่าขายได้
ขาย ขายได้แล้ว
ขายได้ขายได้ซัคคาเรียขายได้
ซาคาเลีย ดาวร้ายไปแล้วเฮ้ย
อืมเวลครับ
เวล จีเบล
อาร์ เอ็ม
จีเบล
จี บี แอล ไม่มีแล้วครับจี
จีเบล
บี แอล จี บี แอล ออกไปแล้ว
วิลสัน
ก็ได้มั้ง
<laughs> ไม่ได้มั้ง เอ้ยแต่แปดสองใบแล้วนะไป
เออมามา แอล เอ็น มา แอล เอ็น
เออว่ะ
มาดริด
เออว่ะโอ้ยไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย เวิร์คคัพครับ
เฮ้ย
ฮะ ชื่ออะไร ชาติอะไรวะเอกวาดอร์นี่หรออะไรวะ ไคเซโดโอ้ย
หูย เค เฮ้ย
แปดด้วยอันนี้เฮ้ยอันนี้ขายได้อันนี้ขายได้
เก๋ๆ
เออ
ไคเซโด
ไอ้นันนนท์นี่แหละเชลซี เฮ้ยแปดสามตัวแล้วแปดสามตัวแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเวิร์คคัพ
เฮ้ย
แคเมรูน
โกโก
โกโอนาน่าโอนาน่า
โอหน้าเปล่าแปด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 
อันนี้โอนาน่าโอนาน่า
แปดเมนดี้แปดโอ้โหเมนดี้ไอ้เชี่ยเอ้ยเต็มทีมกูเลย
โอนาน่า ไอ้เหี้ยไม่ ทำฟูเชลซีเหรอโอนาน่า
เมนดี้แปดโอ้โหเมนดี้ไอ้เชี่ยเอ้ยเต็มทีมกูเลย
ไอ้เหี้ยไม่
แปลกใจจริงๆ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ไอ้เหี้ยเต็มทีมกูเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ตาบูเชลซีเหรอจริงๆ
เฮ้ยโอ้ยหลังจากนี้ไม่มีแล้วเชลซี
หรือว่า
เอ้ยแปดล้วนๆนะแปดล้วนๆไปไปไปเลยไปเลยแปดล้วนๆไฟมาแล้วมาแล้ว
มาดริดมาดริด มาดริดมาดริดมาดริด อืม บี ที บีสเปน
สเปน
เซนเตอร์ปูโยใครวะลามอสลามอสลามอส
ใครอะ นาโชครับนาโช
โอ้โหนาโช ไม่แปดด้วย ตัวต่อไปต้องเป็นเชลซีนะครับถ้าแปดต้องเชลซีนะฮะ
ต่อ ไม่เอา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 พอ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 แล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว ไฟมา
เอา บี ที บี มา
เยอรมัน
เยอรมัน
เออ
ซี เอ็ม
มุลเลอร์
ซี เอ็ม บอก
โรดนะครับ โอ้ไมโครโฟนเสียงเพราะเฮียไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
ไปโลด
ส่งไฟมาเองนะครับ หมื่นสาม
โอ้เอ้ย แต่แปดเยอะอยู่ครับ แล้วไป
เฮ้ย เวิลด์คัพ
เฮ้ย เฮ้ย
พูลิสิต หรือใครนะ
ดาวรุ่งเมกันวัยรุ่นเมกัน
อันเดอร์สัน อารอนสันเออเออเอออารอนสัน
อารอนสันนะครับโอ้วัยรุ่นเมกัน
อันเนี้ยใบรวยจริง
ยี่สิบสาม ที เอส บวกแปดเนี่ยมันมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหม
คราวที่แล้วคุณได้บวกเจ็ดไปแล้วใบหนึ่ง
เนี่ยลองดูเผื่อมันเกิดขึ้นตรงนี้เผื่อมันเกิดขึ้นตรงนี้ ไฟไม่มาสปอตไลท์อีกแล้ว
ไอ้ยาเอสพี แอล ครับ ร้อยสิบ
โอ้โห
อ่ะกูเอ
อาจารย์นะฮะนี่ไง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 
ขาวขาว ขาวขาวไฟไฟขาวขาว
ไฟมาแล้วก็โอ้โห
เวิลด์คัพ
บังคับอีกแล้วโปแลนด์
โปแลนด์
โอ้โห
โก เชเชนี่เหรอ
โก โก แปดเออเอาเข้าไป
เรียบร้อยเชเชนี่
โอ้ย สบายนะประมาณนี้ประมาณนี้ไม่แย่ไม่แย่สำหรับหมื่นนี้ไม่แย่ครับได้การ์ดมาเปิดหลายใบ สนุกดี